พุ่น
เห็ด มันดอกใหญ่แท้
พุ่น
ปูน โอ้ยเห็ด
เห็ดตีนแหดเนาะบ้านเฮาเอิ้นเห็ดตีนแหดเนาะจ้ะ
เห็ดเมืองนอกครับ
นี่พุ่นน่ะ
โอ้ยเบิ่งแน่ครับคุณ
ดอกใหญ่แฮง
มันเหงาเลยครับคุณ อืด
เอื้อยเพิ่นอยากกินเนาะ
นี่ครับ
กลุ่มสนุกมาเก็บแกงให้กินแหน่กินแหน่อยู่
ออกอยู่ข้างล้อรถเลยเด้อครับ
แม่นนี่รอรถ
<laughs>
<laughs> โอ้ย
ยัง ยังอยู่น้อยเดียวรถเสียบโอ้ยงามคัก
โอ้พามีแน่
งามอีหลีครับ
พุ่นน่ะเป็นเหงาเลยเนาะ
เป็นเหงาเป็นกอเลยครับ
งามแฮง เก็บเลยเลยนี่
ไม่ฝากเก็บ
เก็บเลยบ่ ฮะ
เดี๋ยวให้ส้มพ่อมาอีก
โอ
ก่อน้
ยพุ่นน่ะ
เออ งามคักงามแน่ที
เอาเลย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  เลย
บาดโถ
โอ้ย
โอ้ย
สิเอาแต่ดอกใหญ่เพิ่นเนาะ
อืม
ดอกน้อยเพิ่นติดมาก็ใส่เพิ่นไปนำ เอาแต่ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ
งามแฮง
นี่เฮ็ดเพิ่นพระธาตุ โอ้
โอ้ย
ย โอ้ย
พุ่นน่ะ
แต่พ่อแต่แม่เฮาเพิ่นก็กินขนาดได้นี่
แม่นเอาไปนึ่งก้อยก็แซ่บ
อืม
นึ่งเฮ็ดจุแจ่วก็ได้เนาะ
นี่อย่ามากัดกันอยู่นี่เด้อ นั่นน่ะ
อืด
โอ้ยน่ะ
งามคัก
งามก็งามนี่ ก็สิบ่ได้เอาเบิดดอกเนาะ
แม่น
เนี่ยมาเฮากันละบาดมาก็ได้ อืม
ตัดอะไรเตี้ยซะเนาะ
มาตัด นี่โอ้งามแม่งามแม่ เอาเอามาตัด
อืม เงาเดียว
เอา
เต็มพระถาดเลยครับ
เอาหล่นเนาะ
เอาเลย
ไปแกงให้เรากินมื้ออื่นให้เราอุ่นกินนะโอ้ยพุ่นน่ะจ้ะ แต่ว่าแต่กี้เพิ่นกินแห้งเนาะอันนี้เก็บบ่มีกินเลยจ้ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ทันสมัยไปเรื่อยล่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะ
งามคักงามนี่
อืม จุ่มนี่เอาไว้เนาะ
เอาไว้ก่อนก็ได้
เอามาเป็น โอ้ย มันเข้าป่าก็ได้เก็บเห็ดพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ย เนี่ย มันเอาไว้เนาะ
เอาไว้บ่
ขาเพิ่นก็ไว้นี่ล่ะบ่ต้องเอาหยังโปะเพิ่นเป็นเชื้อเนาะ
เอาไว้นี่ละเดี๋ยวเพิ่นจะละลายไป
มันนี่จ้ะพุ่น
เออ
โอ้ย
วางไว้แล้วนะ วางไว้วางไว้
วางบ่
วางลงวางลง อืมงามเลยครับ
เอ้า
ดอกใหญ่ดอกอ้วนครับ
โอ้ย เอาไปแกงเนาะ
ไปครับไป
แกงให้เอื้อยกินจ้ะพุ่นน่ะโอ้ได้แบบได้แบบหลายเลยเด้อจ้ะนี่พุ่นน่ะได้หม้อใหญ่เลยเนาะ
นี่ครับ
ไปเอา